สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเมื่อนี้มากิน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก <laughs> เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ บ่มีแนวเฮ็ด ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกนำกันเด้อพี่น้อง ใส่พริกป่นลงไป ใส่หลายกับเผ็ดหลาย ผงนัวใส่แล้วเด้อจ้ะ ตอนนั้นต้มน้ำปลาแดก ใส่ไปแล้ว นี่ใส่แต่พริกป่นกับน้ำตาล ผัก ใส่ซีรสเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คือสีนัวแท้บัดนี้ คนเข้ากันก็ได้พี่น้องเด้อ มีหอมแดงพร้อม อืมคือหลายแท้บาด จะกินเบิดบ่บาด มีอันนี้พร้อมเด้อนี่ แคบหมูพร้อมเด้อ <laughs> เอามากินกับดู กรอบดีป่ะ อืม กรอบคักค่ะ มามาพี่น้องมากินกันมันเอาอะไรได้บ้าง อืม แซ่บเลยพี่น้อง โอ้นัวคัก โอ้ย ฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน หัวละพามันเลยพี่น้อง กินยังที่แล้วอัน คือพอสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย แม่เศร้าใส่อันน้ำปลาให้กิน แม่เศร้าข้าวปุ้นใส่น้ำปลา ให้ คันสิกินน้ำผู้ใหญ่มันเผ็ดว่าซั่น เพิ่นก็ซาวใส่แต่น้ำปลาให้เรา กิน คันว่ากินตำตำบักหุ่ง เพิ่นก็ดูดให้เรากินเนาะ <coughs> ดูดเป็นเส้นเฮ็ดออกมาใส่อันฝาติบข้าวให้ ให้กิน มันเผ็ด <laughs> แต่ก็อยากกินนำเพิ่น เพิ่นก็ฮูด อันนี้ อันเอามาวางไว้อันฝาติบข้าวให้บัดนี้เออหยิบกินนำเพิ่นเสร็จก็โอ้สิแม่น สมัยเป็นเด็กน้อยบ่รู้จักหยังบ่รู้จักขี้เดียจ <laughs> คันว่ากินข้าวปุ้นว่าซั่นเพิ่นก็ซาวใส่น้ำปลาให้กิน กรอบดีดี แคบหมู บอกมาแล้วก็อยากย้อนไปเป็นเด็กน้อยอีกเนาะพี่น้องเอ้ยบ่อยากใหญ่นี่ ใหญ่ขึ้นมาจะมันลำบาก เป็นเด็กน้อยคือจังบ่รู้จักอิหยัง <laughs> บ่รู้จักอิหยัง บ่รู้จักความลำบาก ใหญ่ขึ้นมาแล้วว่าซั้น รู้จักเบิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> พ่อแม่มีเงินบ่มีเงินบ่รู้จักล่ะ แต่กี้แต่เป็นเด็กน้อย บัดซุมื้อนี้โอ้ย รู้จักรสชาติแล้วพี่น้องเอ้ย ขอเงินนำแม่บ่ได้ก็ บ่เชื่อว่าเลาบ่มี <laughs> ยังว่าบ่มีบ่มีปานใดก็บ่เชื่อบ่เชื่ออยู่ เล่นนัวหัวม่วนอยู่บ่จักความลำบากบ่จักอิหยัง ตั้งแต่ซาวปีทางหลังพู้นดอกหวา เดี๋ยวนี้ อั่น ผ่านมาเบิดแล้ว <laughs> รู้จักแล้วว่าความลำบากเป็นจั่งใดพ่อแม่ลำบาก สมัยแต่กี้ อั่น พ่อแม่บ่มีเงินเนาะ พาตำฮอดรำข่าบ่ได้กินกับข้าว แม่ตำรำข่าใส่บักขาม ใส่บักขามให้กิน บักขามเปียก โอ๊ย คำข้าวจ้ำบักขามหั้น จนมุ่นเบิดกับปลาแดกตอน บักขามกับปลาแดกก็จนเปจนเปดเบิด <laughs> เลิกโรงเรียนมาอยากกินข้าวแม่บ่มีเงินซื้อ อั่น แนวกินให้กินเนาะ แม่ก็ไปเอารำข่าอยู่หั้นแหล้วอยู่หัวเรือนนั่นแหล้วมาตำ แซ่บอยู่เดะ สมัยซุมื้อนี้คือสิบ่ได้กินดอกเนาะตำรำข่า <laughs> คันเป็นคือสมัยแต่กี้ก็ม่วนแหน่เนาะ บ่ได้ใช้เงินใช้คำอิหยังมากมาย แล่นนำทุ่งนำนา ซุมื้อนี้หยัง สมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยเข้าโรงเรียน ได้เงินไปโรงเรียนมื้อละสองบาท ซุมื้อนี้สามสิบสี่สิบเพิ่นก็บ่อยากพอ <laughs> เป็นนำยุคนำสมัยเนาะพี่น้องเนาะ สมัยแต่กี้ ได้เงินไปโรงเรียนมื้อละสองบาทหนึ่งเด้อ หลายสุดก็สามบาท ไปซื้ออันนั้นแหม ไปซื้อตำบักหุ่งอยู่โรงเรียนแหม เพิ่นเฮ็ดขายถุงละบาทเนาะ โอ้ย อ่อนซ้อน <laughs> จ่มไปซั้นล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง <laughs> สิมีแต่นั่งกินซื่อซื่อแล้วก็ เนาะ จ่มไปนำเนาะ เว้าเรื่องสมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อย ให้ฟังนำ ว่าเคยกินตำลำข่าบ่ ซุมื้อนี้เพิ่นบ่เคยเดะเนาะ ตำลำข่าเนาะ เบิดแล้วพี่น้อง แซ่บอยู่ หิวข้าว น้ำปลาแดกก็นัวพอดี อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะ มื้อหน้ามาเว้ากันใหม่ <laughs> มื้ออื่นเฮ็ดงาน จักสิได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่บุ เอาส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ อั่น สาวหนองคายด้วยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ